สวัสดีค่ะ วันนี้เขาอยู่ โอ้ มีสติ๊กขายอ้อสติ๊กเกอร์ขายอ้อด้วย วันนี้เขาอยู่วัดหนองบอนค่ะ เขาลุมอะไรกัน สาวขายบัตรตัวเนี้ย โอ้ บัตรหน้างานหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ เด็กหกสิบบาทค่ะ มาได้เลยค่ะมื้อนี้ วัดหนองบอนค่ะ ใครแก่ เรายังไม่แก่เลย อ้วนพูดไป อ้วนก็พูดไป เบิ้งมันมีสติกเกอร์ขายอ้อพร้อม โอ้ รถแห่สีจันทร์สาวโอ้โหรถแห่ยังเท่อะ ป้ารถแห่ใส่สไลด์วะแหม่
อาจจะขั้นอยู่บ่แม่
เออ เท่อะ
แบบไม่เนาะ
โอ้ เสื้อก็ยังขายได้อยู่ค่ะ ใครต้องการเสื้อซื้อแล้วมาเซ็นตรงนี้ได้เลยนะคะ เสื้อน้องอุ๋งอิ๋ง เออเออเอา เพื่อมาได้ใส่จ้า เอาโอ้ ใส่เสื้อน้องอุ๋งอิ๋งพร้อมไหม <laughs> มื้อนี้พ่อฮักมาหลายค่ะ พ่อฮักเดินทางจากกรุงเทพพ่อฮักกรุงเทพมาหลายเด้มื้อเนี่ย อันนี้มาได้ใส่จ้า มาจากกรุงเทพป่ะจ้าพ่อ โอ้พ่อฮักทางกรุงเทพแม่นแม่นจ้ะ
โอ้นะกรุงเทพนะนะ
แม่นเราน้ำอุ๋งอิ๋งหลาย
อ๋อ
เราก็เลย ทางอยู่ทางไหนค่ะมัน รอลูกสาวอยู่ทางไหนค่ะพ่อฮัก ฟังพุ่นฟังพุ่นกับแม่นจ้ะพ่อฮักมาจากกรุงเทพ
ไม่ใช่หรอกปาชิตะ
กลมบล็อกเลย
หมายถึงว่าชิตะ
ไม่ตก
ก็ได้หัวเนาะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
ไม่รู้ อ๋อไปพ่อกันคลิปไหมเนาะก็มาล้อกันแน่นอน มามี รางวัลที่หนึ่งล้อทางเขาพร้อม มีโชคด้วย อุ้งอิงจับ อุ้งอิง อุ้งอิงเอาเลขแบงค์ร้อยให้ให้ให้
ให้พี่หมอน
ให้พี่จี้แหม่สองสามเก้าบ่ โอ้ สองสามเก้าด้วยค่ะ อยู่ในคลิปพี่หมอน
ถ้าว่าติซื้อเลขกันนะ
สามเก้าเบิร์ดไม่ได้ซื้อแล้วจ้ะ
หกสี่
หกสี่มีครับ
สองสามเก้าเลขหางแบงค์ร้อยค่ะ พี่หมอนลงหรือยังคลิปที่ว่าน้องจับใช่ ลงแล้วโหลดปล่อยปล่อยเป็นสาธารณะยังโอ้ไปเบิ่งในช่องพี่หมอนค่ะ อ๋อ อ๋อ มาเออแกไปวงสองค่ะ วันนี้อยู่ร้อยเอ็ดค่ะ แกมาโปรโมทหนังแล้วแกก็เดินทางไป ร้อยเอ็ดเลยค่ะ จะ มันคืออะไรอ่ะ บูยาดมหรือลิป โอ้ ยาดมก็ยังมี แนวแต่งอ่ะ มีปอกใส่พร้อม เพิ่นให้โชคพี่หมอนกับพี่จี้เด้ ไปดูในช่องพี่หมอนเลยค่ะ
เขาเกิดมาหมอลำเรื่องตองอ่อน สังวาสอุบลฟ้าเอิ้นหาฟ้าฟ้าเอ้ยฟ้าห้องหยดอ่า
ไม่ต้องถ่ายฉัน
เสียงโยโย่เขาว่าฟ้าห้อง
ถ่ายน้อง ไฟแบบ ไฟแสงสว่างแบบ ยังสว่างเลยอ่ะ
สังวาสอุบล สังวาส
อิหยัง เลขอิหยัง
เลขจับไข่มานั่นแหละ แต่ว่าเลขยังบุญมาหลาย
เออเลขวิ่งจับไข่เมื่อนั้นสองหกสี่จ้ะ เมื่อนั้นวิ่งจับไข่สองหกสี่ค่ะอยู่วัดปากแสง เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
สังวาสขอนแก่น สังวาสสารคามมาวันนี้จะต้องมีเพื่อนหาเจอ สังวาสอุบลกับฟ้าห้องหยด มันบอกคือกัน แต่ละหมอลำใจ
ในงานคนหลายแล้วค่ะ
สังวาสนั้น
เอฟ ซี ทยอยมาเรื่อยๆ
เรื่องเลยสองคนที่สองคณะคณะลำเพื่อนสาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่เป็นคณะใหญ่ คณะเต็มที่เลย เต็มที่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาเบิด เลย มาเปิดงาน มา ใส่มาเทศมาโยกให้พี่น้องเบิ่ง มาล่ำให้พี่น้องฟัง เป็นว่าหมอลำดังประจำภาคอีสาน ในเดือนกุมภาในเดือนมกราคม มาอันดับหนึ่งเลยพี่น้อง มาอันดับหนึ่งของประเทศเลยตอนนี้ หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับฉะนั้นพี่น้องฟังไก่ฟังไกลตลอดทั้งหกปี ฟังไกลไกลมาก ฟังไหนทั้งไหนคนแตกยาวๆเลย ตั้งหนุ่มตั้งสาวตั้งเฒ่าตั้งคนตั้งเด็กเล็กเด็กน้อย มาหมดครับพี่น้อง เป็นเสน่ห์ เขาเรียกว่าเสน่ห์ บ้านเขาก็จะว่ามีคาถาดีล่ะไป มีคาถา ให้คนได้ติดตามให้คนได้รักไหล เขาเรียกว่า ทำการแสดง อย่างถูกอกถูกใจ
ไปแล้ว ขายบัตร
แต่ก่อนนี่ คือเสียงอีสานเป็นนอกสมัยแม่นกหน่อยวิไลพร สมัยพ่อใหญ่หลอดเออครับโอ้พวก
อืมค่ะสวัสดีค่ะ
ตลก พวกตลกต่างๆพวก โบราณที่มันเห็นกับ นะครับเนาะ แต่ว่าใจ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ไทย อาศัยคิดแน่
โอ้แน่นอาญะแน่นอนค่ะมื้อนี้
เออ แต่ก่อนก็โอ้ยคนอีพอเย่ไหลว่า วันนวศิลป์เสียงอีสาน ของแม่นกน้อยวิไลพรแต่ก่อนโอ้ยคนอีพอใหญ่ ขายบัตรฝนตกลิ้นแซมแซมกับคนนางงามคนมายืนเต็ม เออ เออความดังของเพิ่นนี่ก็ต้องเบิ่งอีสานนู้นนะครับมันยังว่าบ่ติดขัด สติขัดน้องอยู่ด้วยของเสียงอีสาน อยู่ด้วยกันอยู่มาเสียง ก็ยังติดอยู่นะครับนี่ก็เป็นเรื่องของไหมของไหมไทยใจดีนะครับ เนาะ มีหลายผู้หลายคนนะครับนักการเมือง คนอีสานมันพูดดีด้วยเสมอเอาบ่เชื่อไปเบิ่ง คนอีสาน
ได้ได้ได้ไปไป
เที่ยวแล้วเอาคนอีสาน
ได้เหมือนคนดูนั่นแหละ
พ่อคนอีสาน
อ่าอุ้งอิง อุ้งอิงอุ้งอิงอุ้งอิง
<laughs>
เนี่ยนะนั่งไงครับอุ้งอิง
กระเป๋าอุ๋งอิ๋งมีหยังอยู่ในนั้น มีหยังอยู่ในนั้น <laughs> ญาติอุ๋งอิ๋งลักเสี่ยงอาวุธเนาะ <laughs> เดินดีๆระวังหมื่นนะ อ้วนอย่าทำเขา อ้วนมันชอบแกล้งแม่ เอาอุ้ย <laughs> เขายังไม่ได้ทำเลยว่าซั่น แสดงว่ายอมรับไอ้ของอ้วน
ว่าบอสโจจะมาด้วยแต่ไม่มาเนาะ
แล้วไปวงสองจ้า
ไปวงสอง
แม่นจ้า
แล้วยาวก็ไปโน่นเลย
น่าจะใช่ค่ะ โอ้เวทีสวยงามมากเลย เอฟ ซี ไลน์แล้วค่ะ มาได้เลยค่ะ วัดหนองบอน อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมาค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ